ทริปนี้เราจะเดินขึ้นภูเขา ขึ้นไปสัมผัสกับวิวทิวทัศน์ และอากาศที่บริสุทธิ์เย็นสบาย ชมพระอาทิตย์ตก พระอาทิตย์ขึ้น กับจุดไฮไลท์ของภูเขาแห่งนี้ และนี่ก็คือ ภูกระดึง การเดินทางในครั้งนี้ ผมใช้บริการรถสาธารณะอีกครั้ง โดยจุดขึ้นรถคือหน้ามอกรุงเทพ กับเที่ยวรถสี่ทุ่มครึ่ง นั่งรอไม่นานรถก็มาถึง พาผมไปยังร้านเจ๊กิม ซึ่งเป็นจุดลงรถที่จังหวัดเลย ก่อนที่เราจะเข้าไปยังอุทยาน เมื่อมาถึงร้านเจ๊กิม อากาศเย็นก็เข้ามาทักทายเป็นอันดับแรก ทำธุระส่วนตัวเปลี่ยนเสื้อผ้ารองเท้า ล้างหน้าแปรงฟันเรียบร้อย ขึ้นรถสองแถวเพื่อเดินทางไปยังอุทยาน ชำระค่าเข้าอุทยาน เพื่อไปยังศูนย์บริการนักท่องเที่ยว สิ่งแรกที่มาถึงคือการไปยังอาคารสี่ เพื่อต่อแถวรับบัตรคิวสำหรับการจองคิวลูกหาบ ชั่งสัมภาระพร้อมระบุแผ่นป้ายของสัมภาระของเราเรียบร้อย อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือการจองคิวสำหรับการเช่าเต็นท์บนภูกระดึง และเราก็แยกกันทำหน้าที่เพื่อความรวดเร็ว และทุกอย่างก็เสร็จสิ้นภายในเวลา หกโมงห้าสิบสี่ นาที สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ทำการจองลูกหาบแล้วก็ลงทะเบียนเรียบร้อยครับ เรากำลังจะขึ้นภูกระดึงกันแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดโมงนะครับ อากาศตอนนี้อยู่ที่ สิบแปด องศา อากาศดีมากเลยครับ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังต่อแถวเพื่อจะต้อง อ่า ทำการตรวจเช็คก่อนนะครับ ไป เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ก็ต่อแถวเพื่อทำการตรวจสอบความถูกต้องและลงชื่อเพื่อเข้าอุทยาน แล้วเราก็มุ่งหน้าไปสู่เส้นทางที่จะขึ้นไปภูกระดึงเช็คอินเรียบร้อยครับ เรากำลังเดินขึ้นสู่ภูกระดึงครับ ตอนนี้ อากาศกำลังดีครับ เส้นทางช่วงแรกก็จะเดินแบบเป็นขึ้นเนินไปก่อนเนาะ เราก็จะเดินตักตามป้ายที่ถ่ายให้ดูตอนแรกเนาะ ไปเท่าไหร่นะ หลังแบก ห้าจุดห้า กิโลครับ ไป ให้ดูเส้นทางช่วงแรกๆเนาะ เส้นทางและบรรยากาศช่วงแรกของการขึ้นภูกระดึง เป็นทางดินที่เราต้องเดินขึ้นเนิน แล้วก็เดินขึ้นเนินต่อไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังดีที่มีจุดให้เราได้พักและได้สัมผัสกับหมอกบางๆ กับอากาศเย็นในเวลาเช้า เดินไม่เท่าไหร่ก็ ถอดเสื้อออกแล้วนะครับ เพราะว่าพอเราเดินขึ้นมาด้วย ทางที่มันชันมันสูงขึ้นเนาะ มันก็มีเหงื่อแล้วก็มีความร้อนสะสมนะครับ ก็เลย ถอดออกนะครับ เพื่อให้ อากาศเนี่ยได้ระบายแล้วก็เดินได้ สะดวกขึ้นนะครับ แต่ถ้าถอดออกก็ไม่ได้หนาวนะ อากาศก็ยังเย็นอยู่ แต่ว่าร่างกายเราอะมันอุ่นขึ้นเพราะว่าได้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค เดินกันต่อ ไม่ทันถึงไหนเลยเนี่ย ไปครับ แปดร้อย เมตรผ่านไป เราก็มาถึงกับบางกกค่า และเดินต่ออีก สองร้อย เมตร เพื่อที่จะไปถึงกับซำแฮก เส้นทางต่อจากนี้ก็จะเป็นขั้นบันได และเป็นทางขึ้นเนินอีกตามเคย หนึ่งกิโลแรกผ่านไป เราก็มาถึงกับจุดพักจุดแรก นั่นก็คือซำแฮก ซึ่งทำให้เดินหอบแฮกกันเลยทีเดียว แล้วเราก็มาถึง เขาเรียกว่าจุดเช็คอินแรกนะครับ ซัมแฮกเรียบร้อย ก็ ใช้เวลา สี่สิบเจ็ด นาทีนะครับ แค่จุดแรกก็เกือบชั่วโมงละ จุดนี้ก็จะมีที่ให้เราพัก เติมพลังพักผ่อนนะครับ ไปเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้าง นั่งพักแป๊บหนึ่งครับ เติมพลังด้วย น้ำส้มปั่น แล้วก็ตอนนี้ก็ถึงเวลาข้าวเช้าดี เดี๋ยวเรากินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บ แล้วเดี๋ยวก็เดินทางกันต่อครับ ระยะทางยาวไกลเราเติมพลังก่อนครับ อืม ส้มสดชื่น อาหารเช้ากับมื้อแรกบน ภูกระดึงนะครับ ยังไม่ถึงระหว่างทาง อืม กะเพราเนื้อไข่เยี่ยวม้าเติมพลังกันก่อนครับ อร่อยไหม อืม เติมพลังเรียบร้อยเราเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้แปดโมงยี่สิบละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจากตรงนี้นะสามแหก จะไปถึงอีกจุดเช็คอินอีกทีหนึ่งตอนกี่โมงครับ จากสามแหกเราออกเดินทางต่อด้วยระยะทาง สองร้อย เมตร เพื่อไปยังกับซัมบอน เราเดินผ่านซัมบอนโดยที่ไม่หยุดพัก เพื่อเดินทางต่ออีก สี่ร้อย เมตร ไปยังซัมกกกอก
ไป ไปกันต่อ
เส้นทางเมื่อผ่านซำกกกอกแล้ว เป็นเส้นทางที่ใช้กำลังขามากขึ้น แต่เราก็ได้ชมกับธรรมชาติสองข้างทาง เดินทางร่วมหนึ่งกิโลกว่าๆ เราก็มาถึงกับจุดพักจุดที่สอง ซึ่งมีร้านค้าคอยให้บริการ ซึ่งจุดนี้ก็คือซัมกอซาง
ทุกจุดใช่ คือสโลแกน กระจายรายได้เนาะ
กาแฟก็มีนะกินกาแฟไหม
อืม มาถึงจุดเช็คอิน มีร้านค้าอะไรแล้วก็แวะเติมพลังกันต่อครับ เมื่อกี้ก็แวะกินแตงโมไปก็อร่อยดีนะ สดชื่น แตงโมแช่เย็นสดชื่น มันช่วยคลายร้อน หายเหนื่อยดีครับ ไป เดี๋ยวเราเดินกันต่อ เส้นทางข้างหน้าก็ เป็นทางขึ้นอีกแล้ว บอกมา
มีขึ้นก็มีเน็ตแล้วครับ พี่ชายของอะไรครับ เอ เอส ครับ เอ เอส
นอนเหยียดหลังอะ
นั่งพักก่อนครับ ไม่ไหว
โอ้ยข้างบนมีอันนั้นว่าที่แม่แก่อยากได้อ่ะ
อะไร
นี่นี่นี่นอนเอนหลังดิ
อ๋อ
สบายจัง
เอาไงล่ะครับ ตรงนี้ลมเย็นดีครับ พักก่อนเพราะว่า ตั้งแต่ที่เราพักกินข้าวเนาะ มันก็ขึ้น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 มาตลอดเลย
<laughs> มันหลอกเขาเราเดินแป๊บเดียว
แต่มันก็ น่าจะครึ่งหนึ่งของอะไรนะ หลังอะไรนะ หลังแป๊กแล้วนะครับ พักสักแป๊บหนึ่ง พักขาแป๊บหนึ่งนะครับ ค่อยเดินต่อ นอนมองต้นไม้กับลมเย็นๆ ช่วยร่างกายสดชื่นขึ้นมาพอสมควร ไปครับ ออกเดินทางกันต่อ อีก ห้าร้อย เมตรนะครับ เราจะไปถึง จุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะครับ จากที่ได้ถ่ายป้ายไว้ตอนก่อนทางขึ้นเนาะ ไม่รู้ว่าทางอีกห้าร้อยเมตรจะเป็นยังไง แต่ทางข้างหน้าของเราก็ ทางขึ้นอีกแล้วครับ ขึ้นแล้วขึ้นอีก ลมจะขึ้นแล้วตอนนี้ ไปครับ ถึงซัมก๊กโดนเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนี่ขึ้นไปหลังแป้หรือว่าบนสุด ที่เป็นอะไรนะ Mountain Top อีก หนึ่งจุดเจ็ด กิโลนะครับ แต่จาก Mountain Top ต่ออีกนะ <laughs> นั่งพักเหนื่อยก่อนแป๊บนึง เราก็ถึงจุด เช็คอิน แล้วก็แวะทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าทางมันขึ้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 นเรื่อยๆเลย เซฟขาไว้หน่อยครับ ได้นั่งพักขารับลมเย็นๆ ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้อีกแล้ว เดินกันต่อครับ ออกจากซำแค่ เรากำลังจะไปอะไรนะ หลังแบก หลังแบะ <laughs> ขาแบะ อีก หนึ่งจุดสาม กิโลนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นทางขึ้นเหมือน ที่เราเดินขึ้นมาเนาะ แต่ว่าก็ไม่ได้จบแค่นี้นะ พอถึงหลังแบะแล้วเดี๋ยวต้องเดิน จาก จุด นี้ไปอีกประมาณ ห้า กิโลนะครับ เพื่อไป ลานกลางเต็นท์เนาะ เท่ากับว่าเราต้องเดินประมาณ หก กิโลกว่าๆนะครับ หวังว่า เมื่อถึงหลังแบะแล้วเนี่ย หลังแปะ หลังอะไรก็ไม่รู้ หลังจากนี้คงจะเป็นทางแบบตรงๆเนาะ เพราะว่าระหว่างทางที่นั่งรถ แอร์เมืองเลยมาก็ ปวด ขาปวดเข่าตลอดทาง ไม่รู้เป็นอะไรกับรถที่เป็นแบบ รถบัสเนี่ยเนาะ คราวที่แล้วที่มาเชียงคานก็ ปวดทั้งหลังทั้งคอทั้งขา คราวนี้ หลังคอ support ดีแต่ขาเจ็บๆก็นั่งแบบ ปวดปวดขามาระหว่างทางอะเนาะ เกือบเกือบหกชั่วโมงอะไรเงี้ย แล้วก็มาเดินขึ้นอย่างนี้อีกก็ เปลืองกำลังขาไปนิดนึงเหมือนกันแต่ก็โอเคครับสู้ๆครับเดินไปด้วยกัน โอเค
ไม้มันก็แตกโยนแตก
จะใส่ขึ้นเขา หนักแล้วเนี่ย
สุดยอด เก่งมากเก่งมาก ฆ่าฉันให้ตายจะยังดีกว่า
บันไดเลยนะ เดี๋ยวจะตก
ไปแล้วบันไดสวรรค์
บันไดสวรรค์สิลูก
ข้างหน้าครับข้างหน้า ไกลแล้วครับ ไฮ ไป มาขวาดีกว่า อันนี้คือทางลงนะครับ แล้วเราก็ถึงสักที หลังแบะหลังเพี้ย แล้วเราก็มาถึงบนยอดแล้วนะครับก็ใช้เวลาตามปกติเนาะขึ้นขึ้นมาตอนเจ็ดโมงถึงสิบเอ็ดโมงก็สี่ชั่วโมงพอดีนะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นป้ายว่าเราคือผู้พิชิตแต่ว่าคนค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็เลยเก็บบรรยากาศประมาณนี้นะครับเดี๋ยว จากนี้เราจะเดินต่อไปที่ลานกลางเต็นท์ ก็ อีกเกือบสี่กิโลนะครับไปเป็นทางเรียบๆแล้วเดินดีกว่าครับ โอเคตอนนี้เราก็สวมอุปกรณ์กันแดดนะครับมี แขนกับหมวกนะครับเพราะว่าพอเราขึ้นมาอยู่ด้านบนแล้วเนี่ยมันก็จะโดนแดดเปรี้ยงๆแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงพอดีนะครับแดดกำลังแบบจะเข้าเที่ยงร้อนเลย ก็ป้องกันหน่อยเนาะอย่าร้อนมากอย่าเป็นฮีทสโตรกแล้วก็ป้องกัน เรื่องความร้อนเรื่องผิวด้วยนะครับ จากนี้ก็อีกประมาณ สี่กิโลเนาะ สามกิโลกว่า สี่กิโลนะครับ ก็ทางก็จะโอเคแล้ว จะเป็นทางเรียบแต่เป็นทางฝุ่นแบบเดินยาวๆไปนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มออกเดินประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบสี่นาที ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะไปถึงลานกางเต็นท์กี่โมงครับ แต่ว่าคือตอนแรกอะผมมาเตรียมเต็นท์มาด้วย แต่คิดไปคิดมาคือเต็นท์มันหนักไง เราก็ไม่อยากแบบเอาสัมภาระเยอะอะไรเงี้ย ก็เลยเอาตัดเต็นท์ออกนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นเช่าเต็นท์ของร้านค้าเอานะครับ แล้วก็ที่นอนร้านค้า แต่ว่าที่เป็นผ้าห่มกับหมอนนะเตรียมมาเองเนาะ โอเค ไปครับเดินครับ น่าจะเดินชิลขึ้นแล้วครับตอนนี้ในที่สุดเราก็เดินมาถึงศูนย์บริการนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ หาย เดี๋ยวอันดับแรกเราไปเช็คก่อนว่าเต็นท์อุทยานว่างไหม ถ้าไม่ว่างเราก็ไปถามกับร้านค้าดูเนาะ โอเค อันดับแรกต้องได้ที่พักก่อน
โอ้โหเฮ้ยอันนั้นเป็น
แล้วค่อยว่ากันทีนึง
อันนั้นคือเต็นท์อุทยานเหรอ ทำไมโซนตรงนั้น
ไม่แน่ใจว่าหลังไหนโซนไหน
โอ้โห
มันจะมีที่เราเห็นเนาะ โซนเนี้ยเป็นโซนเต็นท์หนึ่งที่ แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งที่ ไม่รู้ว่าโซนไหนครับ เดี๋ยวไปเช็คก่อนเนาะ จากหลังเป้นะครับ เราก็มาถึงที่ลานกางเต็นท์แล้ว ก็ตอนนี้ก็เที่ยง เราออกเดินประมาณ สิบเอ็ดโมงสิบห้า ใช่ไหม ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีครับ กับระยะทางประมาณ สามโลครึ่งเนาะ โอเค ตอนเนี้ยเราได้เต็นท์แล้ว เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์ก่อนครับ แล้วเราก็มาถึงเต็นท์ของเรานะครับ ก็ทำเลก็จะอยู่ชายคาต้นไม้นะครับ จะได้ร่มเงานิดนึง แต่ไม่รู้ว่าจะมีต้นในร่วงมาตอนคืนหรือเปล่านะ เป็นเต็นท์อุทยานครับ ก็ตอนนี้เที่ยงสี่สิบแล้วเนาะ เอาของบางอย่างไว้ที่เต็นท์ แล้วก็รวบกระเป๋าให้เหลือใบเดียวแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปร้านค้ากันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เช้าที่เรากินข้าวตั้งแต่ตอนขึ้นมาเนาะ ก็ประมาณ แปดโมง ก็ถึงเวลามื้อกลางวันพอดีครับ ยังนั่งพักผ่อนหย่อนขา คลายเมื่อยที่เต็นท์แป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เดินไปร้านค้าต่อ จากเต็นท์เดินไปร้านค้าก็ประมาณ สามร้อย เมตรครับ เดี๋ยวไปกินข้าวก่อนแล้วก็ไปนั่งพักผ่อนชิลๆตรงนั้นก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยรอเอาสัมภาระที่ให้ลูกหาบแบกขึ้นมาเนาะ เห็นเจ้าที่บอกว่าจะมาช่วงประมาณบ่ายๆนั่นแหละ ก็พอดีเราไปกินข้าวแล้วย้อนกลับมาก็น่าจะเอาสัมภาระ มาพอดีนะครับ แล้วก็ใกล้ๆนี้มันจะมีจุดที่เราไปดูพระอาทิตย์ ตกด้วยเนาะ ก็ เดี๋ยวคิดว่าน่าจะได้พระอาทิตย์น่าจะได้เดินไปดูแหละ เพราะวัน ประมาณสองกิโลนะครับ สองกิโลคิดว่าเดินประมาณสัก ครึ่งชั่วโมง ก็คงจะประมาณครึ่งชั่วโมงก็น่าจะถึงเนาะ ไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็ที่เข้ามาจะเห็นนะครับ วันนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบ องศา สูงสุด ยี่สิบ เพราะที่เรามาถึงที่นี่ตอนประมาณเที่ยงก็คือ ยี่สิบ องศา ก็คือเป็นจุดที่ อากาศสูงสุดแล้วล่ะครับ แล้วก็พระอาทิตย์เนี่ย ขึ้น หกโมงห้านาที พระอาทิตย์ตก ห้าโมงสี่สิบห้า ถ้าเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกก็เราอาจจะต้อง ออกประมาณสัก ห้าโมง เป็นอย่างน้อยนะครับ เพื่อไปเห็นพระอาทิตย์ตก แล้วก็ต้องเผื่อเวลากลับมานะครับ โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนครับ เวลานี้ ไม่มีอะไรดีเท่าเป๊ปซี่แช่เย็นแล้วครับ <laughs> หายเหนื่อยหายเหนื่อย
อืม
อันนี้ก็คือเป็นโซนกางเต็นท์สำหรับคนที่เอาเต็นท์มาเองเนาะ ก็ได้เห็นว่าฝั่งนู้นนะครับ ก็คือที่เอามาเอง แล้วส่วน ฝั่งนี้ถัดเข้ามาทางขวามือนะครับ โซนนี้ยาวไปเลยนะ อันนี้ก็คือเป็นโซนของร้านค้า แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาเต็นท์มาเองก็สามารถมาเลือกโซน ของร้านค้าได้เหมือนกันนะครับ
นะคะหมดลงเดินเล่นดู
อืม กินง่ายๆครับ อันนี้เป็นข้าวผัดหมู ลองท้อนมื้อกลางวันครับ ร้านนี้ถ้าใครไม่พกเงินสดก็ สามารถเป็นพร้อมเพย์ได้นะครับ สำหรับเด็กยุคใหม่ที่ไม่ค่อยพกตังค์ หรือไม่กดตังค์ก็จ่าย ดิจิตอลได้ครับ <coughs> โอ้ย
นี่ค่ะ
นี่ มนุษย์ของหวาน
โอ้โหเยิ้มเลย
กินข้าวต้องกินหวาน
อืม
เติมพลังงาน เดี๋ยวเย็นนี้ออกเดินกันต่ออีกแล้ว
อืม เดี๋ยวเสร็จแล้วจบเลยนะหมูกระทะ
หมูทะ ตอนนี้เวลาบ่ายสองครึ่งนะครับ ลูกหาบก็ได้มาถึงด้านบนเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปเอา ของสัมภาระสำหรับชุดเครื่องนอน ที่นอนแล้วก็บางส่วนที่เราให้ลูกหาบเอามานะครับ นี่ครับ ถุงของเรา หลังจากที่เอาสัมภาระเรียบร้อยนะครับ เราก็ ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ แล้วก็สอบถามเรื่องการจะเอาสัมภาระลงนะครับ เพราะว่า ผมตอนเนี้ยคือขึ้นมาวันเสาร์ คือค้างคืนวันเสาร์คืนวันอาทิตย์แล้วก็ลงวันจันทร์ใช่ไหมครับ ปกติแล้วถ้าเราจะสัมภาระลงเราต้องมาจองล่วงหน้าก่อนหนึ่งวัน เท่ากับว่า ผมต้องมาจองคิวเพื่อเอาสัมภาระ วันอาทิตย์เช้านะครับ คือเริ่มตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสิบโมง ทีนี้ผมมาจองรถขากลับไว้บ่ายสาม เจ้าหน้าที่บอกว่าเลยต้องรีบมาแบบเร็วๆมาคิวแรก เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ ก็จะมีไปดูพระอาทิตย์ขึ้นผานกนางแอ่น ซึ่งเป็นจุดยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ไปดูเสร็จปุ๊บก็รีบกลับมาเพื่อจองคิว เพื่ออย่างนั้นเนี่ย มันอาจจะไม่ทันนะครับ ก็ฝากไว้สำหรับใครที่มาแล้วก็ จองรถ กลับไวหรือว่าอยากได้สัมภาระไวก็รีบมาจองตั้งแต่แรกๆครับ ก็เวลามาจองก็คือต้องมาจองล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ โอเค เดี๋ยวเอาสัมภาระกลับเต็นท์แล้วก็ เดี๋ยวเตรียมตัวเพื่อจะไปดูพระอาทิตย์ตก ก่อนกลับเต็นท์สำรวจเส้นทาง ซึ่งจะมีป้ายระบุเส้นทางท่องเที่ยว ระยะทาง เพื่อที่เราจะได้วางแผนในวันต่อๆไป ตอนนี้ก็บ่ายสี่ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ เรา กำลังจะไปดูพระอาทิตย์ตก จุดที่ใกล้ที่สุดของลานกลางเต็นท์นะครับ ก็คือผาหมากกูดนะครับ ระยะทางก็ สองกิโลกับสองร้อยเมตร ดูจาก จี พี เอส คำนวณว่าประมาณ ครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงนะครับ ก็คิดว่าก็น่าจะถึงเนาะ เพราะว่าเส้นทางมัน มันเป็นทางเรียบแล้วนะครับ ไม่ได้ทางแบบ ทางขึ้นเหมือนที่เราขึ้นมาตั้งแต่แรกเนาะ ไม่ว่าเราจะเดินไปทางไหนสถานที่ใด จะมีป้ายบอกชี้ทาง และบอกระยะทางให้เราเห็นอยู่เสมอ ตอนนี้เราก็ถึงผาหมากกูดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงสามนาที เท่ากับว่าเรามาเร็ว เรามาเร็วไปประมาณสี่นาที ก็จริงๆแล้วก็เท่าไหร่ ยี่สิบหก ยี่สิบห้านาที ประมาณนั้นไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับ เดินเรื่อยๆเนาะ ไม่ได้เดินเร่งอะไรมาก ก็ตอนนี้พระอาทิตย์ยัง ยังถูกอยู่ในตำแหน่งที่สูงอยู่เนาะ ก็ พระอาทิตย์เนี่ยถ้าดูจากเมื่อวานมันตกประมาณห้าโมงสี่สิบห้า ตอนนี้ก็ประมาณ ตอนนี้แหละห้าโมงสี่ ก็ รอแป๊บนึง แต่ว่าคงอาจจะไม่รอครับ คงอาจจะแค่ดูเห็นแสงส้มๆพอได้รูปสวยๆสักใบสองใบก็น่าจะกลับแล้วครับ เพราะว่าเราต้องเผื่อเวลาเดินกลับอีกเนาะ เพราะว่าหน้าหนาว มันจะ เย็นไว พระอาทิตย์ตกไวอาจจะมืดก่อน ผาหมากดูด จุดชมพระอาทิตย์ตก ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ ซึ่งไม่ว่าใครก็ตามที่ขึ้นมาภูกระดึงแล้ว ย่อมไม่พลาดที่จะมาสัมผัสกับแสงส้มในช่วงพระอาทิตย์ตก รับกับต้นไม้และแนวภูเขาในเบื้องหน้า
ห้านาที
ตอนนี้ห้าโมงสามสิบหกนาทีครับ พระอาทิตย์ก็เริ่มตกแล้ว ตอนนี้ตกแล้ว แต่ว่ายังตกไม่สนิทเนาะ ก็ได้เห็นแสงส้มๆ แล้วก็พระอาทิตย์อยู่ครึ่งของขอบฟ้าพอดี ได้รูปได้วิดีโอเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับดีกว่า ก็คนค่อนข้างเยอะเนาะ นี่ขนาดไม่ใช่แบบ วันหยุดยาวนะ วันแบบเสาร์อาทิตย์ปกตินะ คนยังเยอะเลย แต่ก็ต้องหามุมมุมเอาครับ ต้องเล็งเอา <laughs> เขย่งเอาหาจุดที่ดีที่สุดเพื่อได้รูปเพื่อได้วิดีโอเนาะ
ใช่เลยนะ มุมเลยนะ มุมขยิง
<laughs> มุมเขย่ง
<laughs>
โอเค จากนี้เราก็จะเดินไปประมาณเหมือนเดิมครับ ยี่สิบห้านาที ถึงที่พักก็น่าจะประมาณหกโมงนิดๆเนาะ มันก็จะไม่มืดมาก เดี๋ยวมืดมากจะไม่ดี เดี๋ยวต้องกลับไปอาบน้ำก่อน ตอนนี้อากาศเย็น แต่แล้วเดี๋ยวมีคนอยากกินแล้วหมูกระทะ
หมูกระทะ
แต่เขาชอบกิน
อยู่สองวันแล้วก็จะกินหมูกระทะสองวันแต่เราจะเปลี่ยนร้าน
<laughs> โอเค แค่นี้ครับ ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มสิบแปดนาทีแล้วนะครับ ก็อาบน้ำเรียบร้อยนะครับ มาถึงก็รีบอาบน้ำก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดอากาศจะเย็นเนาะ แล้วก็เดี๋ยวห้องน้ำจะเต็ม ก็รีบอาบน้ำแล้วเราก็มากินหมูกระทะกันครับ เพราะมาที่นี่ก็ต้องสั่งเป็นชุดหมูกระทะเนาะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังย่างนะครับ
ใช้ขอนะ
อืม
ใช้มือ
ตอนนี้แม่บ้านกำลังจัดเตรียมให้เราอยู่นะครับ
อ่ะมีกันสองคน เราชอบแบบหมูมาก
อืม เราเป็นเซตหมูหมัก คือร้านเนี้ยจะเป็นแบบเป็นถาดสี่ร้อยเนาะ แต่เราเปลี่ยนเป็นแบบหมูหมักแบบห้าร้อยแทนนะครับ
เหมือนกันนะคะเรานะ
ก็ โอเค เดี๋ยวขอเติมพลังก่อนครับ เดินเมื่อยไปทั้งวันแล้ว โอเคครับ โมเมนต์ในตอนนี้ การนั่งกินหมูกระทะกับอากาศเย็นๆ คลุกเคล้ากับรสชาติของหมูกระทะที่อร่อยแบบสุดๆ ด้วยเพราะบรรยากาศ ความเหนื่อยล้าของร่างกาย ทำให้ทุกอย่างเข้ากันได้อย่างดี จากหมูกระทะต่อด้วยนมร้อนๆ กับถั่วต้มน้ำขิง เป็นอาหารที่เพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายได้ดีณเวลานี้ และด้วยรสชาติของถั่วต้มน้ำเขียว อร่อยและเข้ากับบรรยากาศได้ดีสุดๆ ตอนนี้ก็สองทุ่มยี่สิบนาทีครับ กินข้าวเรียบร้อย เราก็เลือกอาหารที่แบบเน้นโปรตีนเนาะ เพื่อจะแบบ เสริมสร้าง ส่วนที่สิบสองนะครับ เพราะว่าหลังจาก ที่กลับมาจากดูพระอาทิตย์ตก รู้สึกว่ามันเริ่มแบบตึงๆนิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็หาอาหารที่มัน ช่วยไปนะครับ แล้วก็ พกยาพอดีก็ใช้ยานวดไป นะครับ เพื่อดูว่าพรุ่งนี้ร่างกายเราจะ ไหวหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะมี พาไปผานกนางแอ่นตอน ตีห้านะครับ ถ้าเราตื่นไหวพร้อมเราก็ จะไปพร้อมเจ้าหน้าที่ แต่ถ้าไม่ไหวเราอาจจะเดินตามไปที่หลังนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันทีเนาะ ดูสภาพร่างกายพรุ่งนี้ก่อน แต่ถ้าสุดท้ายแล้วไม่ไหวจริงๆเนี่ย เราอยู่ที่นี่กัน ทั้งหมด สองวันสามคืน เอ้ย สองคืนสามวัน วันสุดท้ายเรายังมีโอกาสอยู่ ยังไงมาอัปเดตกันพรุ่งนี้เช้าครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไป นอนพักผ่อนร่างกายก่อนครับ โอเค